มันมี ทำได้แต่ว่าต้อง เคลียร์การก่อน ก็ต้อง อยากรัฐบาลนั้น มันเป็นบานแขนมันจะมือก็บางใบหรืออะไร ไม่รู้ว่า ตัวล็อกไม่พอจะรีบไหม ที่เหลือ แต่วันนี้ก็คือมีประตูแล้ว ตอนนี้เหลือแค่บาน ตอนนี้เหลือแค่บานเดียวก็คือบานที่ เนี่ย
ทำไมคนไม่แย่สลิงอ่ะ มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ นี่เขาเหลียวกันหนีเขาจะหนีเวิร์ดเดี๋ยวนี้มันจะเจอ
โลดถ้ากับเมียโลด
ทำอะไรนี่ โอ้ยเหตุงานแต่ละคนเขาอุ้มเข้ามาเนี่ยแต่เวลาเนาะ ผมรถแม่นั่นนี่เนี่ยว่าคุ้มเลยเขาบอกไง อ๋อ ไว้ ไว้เกมขาดนี่คันขึ้นจังสีโยกไปได้แม่น
บ้านเดือนบ้านเดือน
เออ
จอดแม่น
วันนี้แหละเออจังขันแม่นอยู่ตรงนั้นโห นอนเขามีไข่บ่ ไข่ล่างมัน เบอร์14นี่บ่ น่ะเห็นบ่
เนาะ
หลายอย่างนะครับตัวนี้
ไป
นี่จำได้เนี่ย
ไอ้ตัวมันเข้าน็อตที่ใส่ล่ะ มีน็อตบ่
น็อตหยังน็อตจะอืดอยู่เลย เด้ เอ้า ที่ไล่สายที่ร่างไล่สายมันก็คือที่ปี เอาจะลายหน่อย
ล้างไร้สายได้เอานี่ เอานี่ เอาขวดมาเห็นน่าใส่ว่าขวดว่ะ
ตรวจมาก
ขวดน็อตไหม
มันบ่มีเหมือนกัน
น็อตนี่เยอะแยะยิ่งตัวใดก็ยิ่ง
เออ
ยิ่ง
น็อต เอา เอานี่น็อตนี่ไปเอาไป นี่ใช่ละ
เศร้าไรแล้วบ่นี่
เอาไลฟ์สดอยู่ด้วยน่ะ ของ YouTube เพิ่งไล่เลยน่ะ เอา เอาเปิดมัน เอาส่งโปรมันก็มี
เปลี่ยนเออ ไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆเลยครับ แต่เวลาผมบุญไม่ครับวัน
อีกสเตทเลย
อ๋อเห็นถือว่าเปลี่ยนหมวกก็ได้ครับ
แต่เห็นว่ามันจะเหลือ
แต่ว่าเปลี่ยนหมดเลยบอกว่าเหมือนยา กุญแจเกิดยังบ่ทันนี่คือบ่หมุนของอยู่
เปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยน
เอาหมุนมาก็บ่มีนะ เอาหมุนมาใส่
ต้องเอาหมูเอ็นนั่นมาใส่
บ่ไปเบิด
คันไปเบิดมานั่นรีดก็หันเลยเลย
เฮ้ย เอาไปเบิดมันคือกัน แม่นบ่ล่ะ
เออก็ขาดแล้ว ขาด แป๊บเดียวก็ขาด
เฮ็ดให้มันคือกัน แต่ว่ารีดก็หันเลยว่าแต่
ไปเบิดรีดได้เนี่ย เบิดเลย
ต้องรีด